โอ้แดนดินถิ่นไทยดี สีสยามนามมหา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคาม ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคาม ในส่วนของรายการนะคะ ก็ยังมีการบันทึกรายการเพื่อไปออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงอสมท เอฟ เอ็ม รดมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็ยังมีสถานีวิทยุของทอศูนย์แปดมหาสารคาม พร้อมกันนี้นะคะ ยังได้มีการบันทึกภาพเพื่อนำรายการนี้นะคะ ไปให้ท่านที่ติดตามชมทางเคเบิลทีวีทั้งสามแห่ง Skyline Cable ที วี อาร์ ดี Cable ที วี และ James Cable ที วี และติดตามรับชมและรับฟังกันเป็นประจำด้วยค่ะ วันนี้รายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคามดิฉันชนกพรโพธิสารดำเนินรายการกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่ว่าด้วยเรื่องของ การทุจริตหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องของการทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องที่มองผ่านไม่ได้แน่นอนค่ะการที่มองผ่านไม่ได้ก็ต้องมีหน่วยงานมากำกับและมีหน่วยงานมาดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งในขณะนี้นะคะหน่วยงานที่กำกับดูแลในเรื่องของการป้องกันและการปราบปรามทุจริตแห่งชาติเนี่ยมีอยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะที่จังหวัดมหาสารคามก็มีเช่นเดียวกันวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่รายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคามจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่ว่าด้วยเรื่องของปปช.ประจำจังหวัดมหาสารคามมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของรายการในวันนี้นะคะผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมหาสารคามคุณประทีปจูทศรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักว่าที่จังหวัดเราก็มีสำนักงานปปช.ด้วยนะคะไม่ทราบว่าในส่วนของ ที่มาของสำนักงานปปช.ของจังหวัดเนี่ยเริ่มต้นมานานหรือยังคะแล้วก็สำนักงานเรานี้ตั้งขึ้นมานานหรือยังคะ
กระบวนการของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด เริ่มต้นมาสักประมาณสองปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่เก้าจังหวัดนำร่อง
มีไม่มีมหาสารคามมี
ตอนนั้นยังไม่มีครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาขยับเป็นอีกยี่สิบสามจังหวัดเป็นสามสิบสอง ในส่วนของจังหวัดมหาสารคาม เพิ่งมีมาเมื่อประมาณต้นปี
ต้นปีนี้นี่เองอ๋อ
ต้นปีครับผม โดยที่ความเป็นมาในการที่มาก่อตั้งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด เนื่องจากโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
มาตรา สองร้อยสี่สิบหก วรรคท้าย ได้กำหนดให้มีกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัด เพื่อดำเนินการตามภารกิจที่กำหนดไว้ในกฎหมาย คณะกรรมการปปช.ก็เลยต้อง ให้มีการจัดตั้งสำนักงานปปชประจำจังหวัดเพื่อมารองรับภารกิจและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปจ
อืม ของ คณะกรรมการ ค่ะ
นะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งเพื่อมารองรับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช
อืม
เช่นในการแสวงหาพยานหลักฐาน เนื่องจากตามที่ที่ที่ทราบกันดีว่าเรื่องกล่าวหาร้องเรียนที่อยู่ที่สำนักงานปปชเนี่ยมีจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็เรามีหน่วยงานเดียวในที่ส่วนกลาง คณะกรรมการปปชเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะปราบปราม เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน จึงมอบบทบาทภารกิจหนึ่งให้สำนักงานปปชในการ ดำเนินการปราบปรามเพื่อการเข้าสู่พยานหลักฐานให้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับผม
ก็คือในพื้นที่จากในทั่วประเทศก็มาอยู่ประจำจังหวัดก็จะเริ่มแคบลงเรื่องของสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลหรือที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการทุจริตก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะเพราะว่าพื้นที่มันเล็กลงแล้ว
ครับผม ถูกต้องครับ
คราวนี้เมื่อสักครู่ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของผู้ที่จะมาทำหน้าที่ในการดูแลก็คือคณะกรรมการปปช.ประจำจังหวัดหรือที่เราเรียกว่าคณะกรรมการปปจ.เนี่ย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
มีที่มาของคณะกรรมการเหล่านี้ยังไงคะคัดเลือกเลือกตั้งหรือสรรหา
คณะกรรมการปปจ จะมาโดยการสรรหา
สรรหา
ครับจะมีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง มีอยู่เก้าท่านเป็นคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการปปจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คณะกรรมการสรรหาก็มาจากหลายกลุ่มองค์กรที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ในกำหนดไว้ในกฎหมาย ระเบียบว่าด้วยการสรรหาคณะกรรมการปปจจังหวัด ครับ
อืมแล้วตอนนี้เรา คุณสมบัติของคณะกรรมการเหล่านี้เรามีการสรรหาหรือยังคะเราก็เริ่มกระบวนการหรือยัง
ในในส่วนของจังหวัดมหาสารคาม คาดว่าจะเริ่มประมาณเดือนกรกฎาคม
เริ่มในการตอนนี้มีการประชาสัมพันธ์ไปบ้างหรือยังคะผอ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มมีการประชาสัมพันธ์แล้วครับ
ค่ะ
เริ่มมีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อวิทยุโทรทัศน์
ค่ะ
แล้วก็ทางส่วนกลางเริ่มที่จะประชาสัมพันธ์แต่ในส่วนของของสามสิบสองจังหวัดที่จัดตั้งขึ้นก่อน
ค่ะ
จะเริ่มสรรหาวันที่ยี่สิบเมษายน ที่จะถึงนี้ครับ
ของมหาสารคามนะคะมีกำหนดวันเวลาเมื่อไหร่คะ
ของมหาสารคาม กำหนดวันเวลาวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าห้าหก
นั่นหมายถึงว่าคนที่มีความสนใจเขาจะต้องทำยังไงสมัครเข้ามายังไงคะ
คนที่มีความสนใจในส่วนของกรรมการสรรหาใช่ไหมครับกรรมการสรรหาเรากำหนดให้กลุ่มเก้าองค์กรเช่นสมาคมครู
ค่ะ
สมาคมทนายความสภาหอการค้า
ค่ะ
ชมรมธนาคารพาณิชย์ สภาเกษตรกลุ่มเกษตรกร หัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายส่งรายชื่อบุคคล ขึ้นมาคัดเลือกสรรหาเป็นกรรมเป็นกรรมการสรรหาก่อน แล้วในแต่ละกลุ่มเช่นกลุ่มสภาเกษตรกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ก็อาจจะมีสักร้อยกลุ่มเท่าที่ผมตรวจสอบตอนนี้ ในร้อยในในในร้อยกว่ากลุ่มเนี่ยก็จะสรรหาเหลือคนเดียวในกลุ่มนั้นเพื่อมาเป็นกรรมการสรรหาเป็นหนึ่งในเก้ากรรมการสรรหา
แสดงว่าคณะกรรมการปปชของจังหวัดหรือว่าคณะกรรมการปปชมีได้เก้าคน
คณะกรรมการปปจจังหวัดใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับโดยที่กฎหมายในกำหนด ให้มีได้ สามถึงห้า คน
ค่ะ
โดยคำนึงถึงประชากร เอาประชากรของจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดหารสอง
อ๋อในเก้าในเก้ากลุ่มองค์กรเนี่ยคัด สามถึงห้า คน
ในเก้ากลุ่มองค์กรคืออย่างนี้ครับในเก้ากลุ่มองค์กรเนี่ยก็จะคัดมากลุ่มละหนึ่งคน
ค่ะ
ก็เป็นเก้าคนครับในเก้าคนก็จะมาสรรหากรรมการ
อืม ให้เหลือ
ให้เหลือหกคน
หกคน
เพื่อเสนอให้กรรมการปปชคัดให้เหลือสามคน
ค่ะ มหาสารคามมีได้แค่สามคน
มหาสารคามมีได้แค่สามคนครับ
วัดจากจำนวนประชากร
โดยเอาจำนวนประชากร
อืมแล้วสามคนเหล่านี้จะดูแลทั่วถึงครอบคลุมยังไงคะ
สามคนเนี่ย พูดถึงว่าสามคนนี้มีบทบาทภารกิจอำนาจหน้าที่แค่ไหนยังไงสามคนเนี่ยโดยกฎหมายกำหนดให้ทั้งสามคนให้สามคนนี้นะครับมีอำนาจหน้าที่ในการป้องกัน ด้านป้องกันก็ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต
อืมค่ะ
นะครับ ในด้านการปราบปราม ก็จะมี รับเรื่องร้องเรียนเจ้าที่ของรัฐในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช ปัจจุบันอำนาจในการ แสวงหาข้อเท็จจริงอำนาจในการปราบปรามของคณะกรรมการปปชเนี่ย กำหนดที่ข้าราชการตั้งแต่ระดับผู้อำนวยการกองขึ้นไป หรือเทียบเท่าถ้าเทียบเท่าก็มากำหนดระดับแปด
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่แต่ถ้าเป็นความผิดฐานสมยอมเสนอราคาซึ่งปัจจุบันเยอะมากในเขตภาคอีสาน ก็ทุกตำแหน่ง จะอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช และคดีร่ำรวยผิดปกติ
อืม
อันนี้จะอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช
ค่ะ
ในคณะกรรมการปปชจังหวัด ก็จะมีอำนาจในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น แล้วก็เสนอคณะกรรมการปปชเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการตรวจสอบทรัพย์สิน คณะกรรมการปปชจังหวัด ก็มีอำนาจหน้าที่รับแบบแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้มีหน้าที่ยื่นแบบ และตรวจสอบความถูกต้องและความมีอยู่จริงของ ทรัพย์สินและหนี้สินของ เหล่าบรรดาท่านผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดมหาสารคามทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เราเริ่มต้นตั้งที่มาของสำนักงานปปชประจำจังหวัดตั้งแต่ต้นเดือนเราได้ดำเนินการอย่างที่พูดเหล่านี้ไปแล้วหรือยังคะหรือว่าต้องรอคณะกรรมการสรรหา
เริ่มดำเนินการแล้วครับ
อืม
อำนาจตอนนี้ที่เราทำคืออำนาจจากคณะกรรมการปปช
ส่วนกลางค่ะ
ครับ ตอนนี้คณะกรรมสำนักงานปปชจังหวัดสวมหมวกอยู่สองใบ
ค่ะ
ใบหนึ่งคือรับอำนาจจากคณะกรรมการปปช อีกใบหนึ่งเพื่อมารองรับภารกิจที่จะเกิดขึ้นของสำนักงานของคณะกรรมการปปช
ปปชจังหวัด
ครับ
ค่ะตอนนี้ไม่ทราบว่ามีการตรวจสอบพบการทุจริตหรือว่ามีเรื่องร้องเรียนอะไรเยอะไหมคะ
พอมีครับ
พอมี
อันนี้ไม่ขอเปิดเผย
บอกได้บ้างไหมคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเรื่องของถ้าท้องถิ่นนะครับเรื่องจัดซื้อจัดจ้างมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อ เป็นอันดับหนึ่งเลย
แล้วก็อันดับสองก็คือเรื่องของการเรียกรับเงิน
จัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทุจริตยังไงคะ
การจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เอาไว้คุยกันหลังไมค์ดีกว่า
<laughs> แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ซับซ้อนที่จนคณะกรรมการปปชมองเห็น
มีครับถูกต้อง ครับ ครับถูกต้อง
อืม มันสามารถสร้างจิตสำนึกให้กับคนได้บ้างไหมคะในในหน่วยงานของเราเนี่ยเรารณรงค์ในเรื่องนี้ได้ไหม
ปัจจุบันทางนโยบายของทางทางคณะกรรมการปปชเนี่ย ท่านจะไปกำหนดที่จะไปปลูกฝังกับเยาวชน
อ๋อ
กับกลุ่มเยาวชน
ค่ะ
ฮะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครก็เริ่มที่จะ เอ่อเอา หลักสูตรการการป้องกันการทุจริตเนี่ยเข้าไปเป็นหลักสูตรในการเรียนการสอน ซึ่งไปสอดคล้องกับทางนโยบายของคณะกรรมการปปช
อืม ค่ะ
ที่จะไปปลูกฝังกับกลุ่มเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาในส่วนของบทบาทภารกิจของสำนักงานปปชจังหวัดค่ะอย่างเมื่อสักครู่ท่านผอ.พูดถึงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของทุจริต
ครับ ครับ
แล้วยังมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์อื่นๆไหมคะอย่างเช่นการเข้าไปรณรงค์ในโรงเรียนนี้เราทำหรือยังคะ
มีครับผม ตอนนี้เริ่มแล้วครับแต่
อ๋อ
ตอนนี้โรงเรียนปิด
ปิดเทอม
ครับโรงเรียนช่วงปิดเทอม ปัจจุบันเราเราประสานกับทางสภาเกษตรกร
อ๋อ
ของจังหวัดมหาสารคามที่เขามีการประชุมสมาชิกสภาเกษตรเพื่อขับเคลื่อนเสวนาขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรรม
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปประชาสัมพันธ์โดยทางน้องๆทีมงานของงานป้องกัน
อืม ค่ะ
จะเข้าไปประชาสัมพันธ์กับกลุ่มเกษตรกรไปบรรยายให้ความรู้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์องค์กรให้กับบุคคลเหล่านี้รู้
อืม
ซึ่ง ได้ประโยชน์มากเนื่องจากว่า กลุ่มเกษตรกรให้ความสนใจมาก เข้ามาจากตัวแทนอย่างหมู่บ้านละคนสองคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะไปพูดกันปากต่อปากต่อเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยวันนี้นะในสำนักงานเออในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีสำนักงานปปชจังหวัดแล้วนะการร้องเรียนไม่ต้องไปร้องที่กรุงเทพแล้วมาที่นี่โดยตรงเลย
อืม
เรายินดีให้ความให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่มีสำนักงานนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัด
ครับ
ซึ่งเรื่องก็จะเยอะมากแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะค่อยๆทำงานกันแบบเพื่อที่จะทำให้เรื่องนั้นได้รับการช่วยเหลือได้มากที่สุดแต่พอมีสำนักงานก็สามารถมาแบ่งเบาได้
ครับ ครับ ครับผม
งานค่อนข้างเยอะไหมคะ
งานเยอะครับ งานเยอะมาก
บุคลากรเยอะไหมคะ
บุคลากรตอนนี้เรามีอยู่แปดท่าน
มันสวนทางกันไหมคะท่านผอ
ส่วนทางครับ เนื่องจากว่า <laughs> ขอไปทางสำนักงบประมาณแล้วสำนักงบประมาณก็บอกเอาเอาไปเท่านี้ก่อน
ค่ะ อืม
และคาดว่าในปีงบประมาณปีห้าเจ็ดเราจะได้อัตรากำลังเพิ่มมาอีกห้าท่าน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องบริหารอัตรากำลังเท่าที่มีเพื่อรองรับกับภารกิจที่ ที่ที่มองแล้วเนี่ยมหาศาล
หนักอืมค่ะ
ซึ่งในการป้องกันการทุจริตเนี่ยสำนักงานปปชหน่วยงานเดียวเนี่ยทำไม่ได้
ใช่
ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งเอกชนประชาชน ส่วนราชการทุกส่วนที่มาช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
เหมือนอย่างที่ผอ.พูดสักครู่ค่ะกลุ่มเกษตรกรนี่ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือที่ได้ผลมากเลยนะคะ
ได้ผลครับเพราะว่า ประชากรส่วนใหญ่ของมหาสารคามเนี่ยคือกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่นอกจากจะฝากปลูกฝังให้กับเด็กๆแล้วเนี่ยประชาชนคนที่เขาทำงานจริงๆเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นในเรื่องของความทุจริตมากนะก็ต้องให้เกษตรกรกลุ่มเหล่านี้แหละค่ะเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ดูแลทำงานมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยไหมคะเพราะว่าเรื่องของการป้องกันและปราบปรามทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากพอสมควรนะ
ครับ ครับ คือเราเหนื่อยไม่ได้ครับ
<laughs>
ถ้าเหนื่อยเนี่ยปัญหาการทุจริตเนี่ยก็จะพอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้น
เสียสละมาแล้วใช่ไหม ค่ะ
ถ้าเราปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชน ให้บรรดาเจ้าที่ของรัฐทั้งหลายเนี่ย มีความสุจริตในใจเป็นที่ตั้ง งานปราบปรามเราจะน้อยลง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยงานปราบปรามเนี่ยมันจะเดินคู่ไปงานป้องกัน ถ้าวันใดที่ที่คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับของของไม่พูดถึงจังหวัดมหาสารคามนะฮะ มีความ ยึดมั่นในความสุจริตนะครับอย่างพระบรมราโชวาทของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยปัญหาการทุจริตจะน้อยลง ถึงวันนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสำนักงานปปชก็ได้
อ่าค่ะ
อ่า ครับ
ก็คงจะเหมือนหลายๆคนอาจจะบอกนะคะว่าถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆปลูกฝังเด็กๆเพื่อที่เขาจะโตขึ้นมาเป็นผู้จะโตขึ้นมาเป็นผู้เรื่องของการทุจริตก็จะไม่มีนะคะนำมาในส่วนของคณะกรรมการสรรหากันบ้างเมื่อสรรหาได้แล้วได้มาเป็นคณะกรรมการปปจแล้วเขามีวาระในการทำงานนานไหมคะนานแค่ไหน
ครับ วาระการทำงานของคณะกรรมการปปช สี่ปีนับแต่วันที่คณะกรรมการปปชแต่งตั้ง
สี่ปีนั่งประจำทำงานอยู่ที่ห้องเดียวกับสำนักงานปปชอ๋อ
ที่สำนักงานครับผม ซึ่งก็เป็นเป็น เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่สำนักงานปปชจังหวัดเนี่ยจะต้องจัดหาสถานที่ทำการ
อืม
สถานที่ตั้งให้ปัจจุบันก็ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็อนุเคราะห์ให้ใช้พื้นที่บริเวณชั้นสาม
ของศาลากลางจังหวัด
ครับเป็นที่ทำการชั่วคราว
อ๋อ ค่ะ เราจะทำงานร่วมกับคณะกรรมการปปจ คือมันจะเหมือนคล้ายๆคณะกรรมการการเลือกตั้งไหมคะจะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็มีผู้อำนวยการจะเป็นลักษณะเดียวกันไหม
จะคล้ายๆกันครับผมคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันใช่ไหมคะ อ๋อแต่ก็ทำงานภายใต้บทบาทที่ภาคส่วนที่เป็นองค์กรของรัฐส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เป็นคณะกรรมการสรรหาบูรณาการทำงานด้วยกัน
คณะ ถึงถึงวันนั้นเนี่ยคณะกรรมการสรรหาจะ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 หมดไปแล้วนะฮะ
อ๋อ
เมื่อคณะกรรมการสรรหาผมย้อนกลับไปเรื่องของกรรมการสรรหาถ้าเก้าคนเนี่ยถ้าเลือกมาแล้วหกคนเนี่ยให้กรรมการปปชเลือกกรรมการปปชจังหวัดเหลือสามคนแล้วเนี่ย
อ๋อ
คณะกรรมการสรรหาก็จะจะยุติไปโดยปริยายครับ
อ๋อ ก็จะเหลือเพียงแค่คณะกรรมการปปจ
ก็จะเหลือครับก็จะเหลือคณะกรรมการปปชเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ บุคคลเหล่านี้จะมาบูรณาการทำงานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนงานของสำนักงานท่านยังไงคะ
ทางทางเอ่อทางคณะกรรมการปปจเนี่ย ก็จะมาวางนโยบาย
อ๋อ
ในภายในจังหวัดว่า
ค่ะ
งานป้องกันเราจะประชาสัมพันธ์จะป้องกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
จะเสนอมาตรการอย่างไรรวบรวมปัญหาอย่างไร ในส่วนของของงานปราบปรามเนี่ยท่านคงไม่ลงมาสอบสวนเองก็จะมีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ด้านปราบปรามที่จะลงไปแสวงหาข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนำเสนอท่านพิจารณาว่าข้อเท็จจริงที่ได้จากการรวบรวมเนี่ยมีผิดหรือถูกอย่างไร
อืม
หลังจากนั้นคณะกรรมการปปจ ก็จะทำความเห็น
ค่ะ
แล้วเสนอคณะกรรมการปปชพิจารณา
ค่ะ
อำนาจไม่ได้อยู่แค่แค่แค่ตรงนี้จะไปอยู่ที่ไปจบที่คณะกรรมการปปชครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินก็เช่นกัน ทางคณะกรรมการปปจ ก็เหมือนบอร์ดที่จะมาพิจารณารายงานที่เจ้าที่ทำเสนอขึ้นไปว่าจากการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีแล้วเนี่ย ความถูกต้องของทรัพย์สินและหนี้สินเป็นอย่างไรถูกต้องไหมมีการปกปิด รายการทรัพย์สินหรือไม่
อืม
แล้วทำความเห็นเสนอคณะกรรมการปปชเหมือนกันครับ
ค่ะ การทำงานแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ท่านผอ.คะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานด้านการประชาสัมพันธ์ที่ให้ทุกฝ่ายได้รับรู้ถึงบทบาทภารกิจอำนาจ
ของของตัวเอง
ของสำนักงานปปชจังหวัดก่อนครับ
ค่ะ อืม ใน ใน ในกับบุคคลภายนอก เราได้มีการประสานการทำงานร่วมกันไหมคะ อย่างเช่นสถานศึกษา ตำรวจ
อ๋อมีครับผม
อ๋อ
อย่างตำรวจเราก็ประสานขอความร่วมมือในเบื้องต้นก่อนส่วนหนึ่งเช่นในเรื่องของการจับกุมผู้กระทำความผิด
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทางประสานกับทางท่านผู้การก็มีการประสานกับทางท่านผู้การไว้แล้วว่าขอกำลังสักชุดหนึ่งในการที่จะดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาตามหมายจับ ซึ่งผู้ต้องหาตามหมายจับถามว่ามาจากไหน ก็มาจากบุคคลที่คณะกรรมการปปชชี้มูลไปแล้ว แล้วก็ให้ไปรายงานตัวอัยการไม่ไป
ค่ะ
ทางสำนักงานก็จะออกหมายจับแล้วก็ส่งให้ตำรวจติดตามจับกุมตัว
อืม ค่ะ
ถ้าเราเจอตัวก็แจ้งตำรวจเข้าไปจับกุมเนื่องจากว่าปัจจุบันสำนักงานปปชไม่จับเอง
ค่ะใช่เราบทบาทหน้าที่มันไม่ใช่ใช่ไหมคะค่ะ
ครับจะไปร่วมกับครับ ครับผม
นั่นคือส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้มาร่วมกันกลั่นกรองจากระบบใหญ่ทั้งประเทศ มาถึงระบบเล็กๆในระดับจังหวัด เป็นงานที่ทำแล้วดิฉันมองว่ามันท้าทายค่ะผอ.คะ
ครับ
เราจะทำยังไงก็ได้ที่เมื่อไหร่ก็ตามไม่มีสำนักงานปปช.นั่นหมายถึงว่าเรา ป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้หมดแล้ว
ครับ
มันยากไหมคะ
ถามว่ายากไหมยากมาก
แต่ทำได้นะ
ต้องทำครับมันต้องทำ
ผอ.
และคิดว่าจะทำให้ดีที่สุด
ทำงาน <laughs> ใช่ค่ะ กำลังจะถามอยู่เลยค่ะว่ามีแนวทางในการทำงานในฐานะบทบาทที่ตัวเองมาอยู่ตรงนี้ยังไงบ้าง
คือผมผมเรียนตรงๆว่าในในเบื้องต้นเนี่ย เราจะเน้นเรื่องของการป้องกัน เน้นเรื่องในเรื่องของการปลูกจิตสำนึก
ค่ะ
ให้ประชาชนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม เกลียดปัญหาการทุจริตต้องใช้คำว่าให้ทุกคนได้เกลียดปัญหาการทุจริต
อืม
ให้ลูกหลาน ได้บอกพ่อกับแม่ว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าโกงนะหนูอายเขา
อืม
นะฮะคือถ้าถ้าเด็กพูดอย่างนี้เมื่อไหร่ผมเชื่อว่า ในความเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ย
ค่ะ
จะแคร์ความรู้สึกของลูกมากถ้าลูกพูดเงี้ยเขาจะคิดแล้วว่าเออเขาจะไม่โกงนะ แล้วเมื่อเราปลูกฝังกับเด็กเนี่ยต่อไปเด็กจะไม่โกง
ค่ะ
ปัญหาตรงนี้จะเกิด
อื
ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ปลูกฝังจิตสำนึกกับเยาวชนได้ปลูกฝังจิตสำนึกกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายได้ ปลูกฝังจิตสำนึกกับประชาชนได้ให้เกียรติการคอร์รัปชันเกียรติการทุจริตปัญหาหมด งานปราบปรามผมถึงเรียนว่างานปราบปรามจะน้อยแต่ถามว่ามีไหม อันนั้นเป็นธรรมดาต้องมีต้องมีควบคู่อยู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าประชาชนที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนี้อยู่อยากจะมีข้อมูลแจ้งกับทางสำนักงานปปชหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการลดปัญหาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนี้ได้เนี่ยติดต่อกับทางผอ.ยังไงคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 สี่ หนึ่ง สอง
ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 สี่ หนึ่ง สองตั้ง
ครับหรือไม่ก็ สถานที่ทำการคือชั้นสามศาลากลางจังหวัดมหาสารคามอาคารด้านทิศตะวันตก
ค่ะวันทำการนะคะจันทร์
วันธรรมดาเราก็เราจะมีเจ้าที่มามาอยู่ประจำเหมือนกันครับ
ค่ะในวันทำการใช่ไหมคะก็คือจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม จันทร์ถึงศุกร์
ค่ะหยุดวัน
ถ้าวันวันเสาร์อาทิตย์ติดต่อได้เบอร์ได้ที่มือถือผมได้โดยตรงเลย
ค่ะหมายเลข
ครับ ศูนย์ แปด สี่
ค่ะ
เก้า ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ
ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์
ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์ครับผม
เราจะมาช่วยกันปราบปรามเรื่องของการทุจริตให้หมดไปโดยเร็วนะคะก็
ครับ ยินดีครับ
ต้องขึ้นอยู่กับทุกท่านด้วยแหละนะคะจะอยู่ที่สำนักงานปปชหรืออยู่ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้แน่ๆ
ครับผม ใช่
ค่ะ คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากที่เรามีคณะกรรมการปปจเกิดขึ้นในหน่วยงานนี้แล้วเนี่ยการดำเนินงานจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวคงได้เชิญท่านผอ.มาร่วมสนทนาในรายการอีกนะคะ
ยินดีครับยินดี
ค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคามที่ว่าด้วยเรื่องของบทบาทและภารกิจของสำนักงานปปชประจำจังหวัดหมดเวลาแล้วนะคะไว้สัปดาห์หน้าเราติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดมหาสารคามผู้อำนวยการประทีปจูทศรลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
แดนสาวสวยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา